กว่า 5 ทศวรรษนับจากที่วิทยาลัยครูเชียงราย ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2516 ซึ่งมีอาจารย์ ดร.บัณฑิต วงษ์แก้ว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ล่วงเข้าสู่การยกฐานะเป็นสถาบันราชภัฏเชียงราย และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้ผลิตบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคมมาหลายสิบรุ่น ตลอดจนมีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมมาอย่างยาวนาน เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2559 ศิษย์เก่าหลายรุ่นรวมตัวกันจัดงาน กตเวทิตา คารวะดำหัวครูอาจารย์ ณ หอประชุมกาสะลองคำ ถือเป็นปฐมบทของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่ได้รับการก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีนายพิสิทธิ์ บัณฑิต ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม
จุดเริ่มต้นของการจัดตั้งสมาคมศิษย์เก่ามหาลัยราชภัฏนั้น โดยมีคณาจารย์หลายๆท่าน ศิษย์เก่ารุ่นบุกเบิกหลายๆท่าน ได้มาหารือว่ามหาลัยราชภัฏเชียงรายของเรานั้นก็เป็นมหาลัยขนาดใหญ่ ก่อตั้งขึ้นมานาน มีลูกศิษย์ ศิษย์เก่าเป็นจำนวนมาก แต่ยังไม่มีสมาคมศิษย์เก่า ดังนั้นศิษย์เก่ารุ่นบุกเบิก จึงได้พยายามรวบรวมรายชื่อศิษย์เก่าทุกรุ่น โดยการประสานงานของท่านอาจารย์ปรารภ สุทรินทร์ จนได้รุ่น 1 ถึงรุ่น 5 แล้วก็ทำการจดสมาคมศิษย์เก่า วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสมาคม ก็เพื่อที่จะให้ศิษย์เก่าใช้เป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต และก็ยังเป็นศูนย์รวมของศิษย์เก่าที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆที่มีประโยชน์ต่อสังคม แล้วยังมีโอกาสที่จะช่วยน้องๆศิษย์ปัจจุบันในการศึกษา เช่น มอบทุนการศึกษาให้และอื่นๆอีกมากมาย สำหรับศิษย์เก่าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมศิษย์เก่า ก็สมัครได้ที่คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า โดยเพียงท่านละ 100 เป็นตลอดชีพนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้สมาคมศิษย์เก่าประสบผลสำเร็จในการดำเนินกิจการ และอยู่คู่มหาลัยราชภัฏเชียงราย
ต่อมาเมื่อนายพิสิทธิ์หมดวาระ ผู้ที่เข้ามาสานต่อภารกิจในตำแหน่งนายกสมาคม คือนายยงรัตน์มีสัตย์ในช่วงพุทธศักราช 2561 ถึง 2562 จากนั้น พุทธศักราช 2563 ถึง 2564 นายสมนึกดาดี เข้ามาทำหน้าที่รักษาการแทนนายกสมาคม ปัจจุบัน สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มีนายกิติชัยเมืองมา ศิษย์เก่าประกาศนียบัตรวิชาการศึกษารุ่น 3 วิทยาลัยครูเชียงราย และอดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ดำรงตำแหน่งนายกสมาคม โดยเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 พร้อมทีมงานบริหารมากประสบการณ์ อุปนายกสมาคมคนที่ 1 ดร.เทิดชาติชัยพงศ์ ศิษย์เก่าระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ อุปนายกคนที่ 2 ดร.สมบูรณ์ธรรมลังกา ศิษย์เก่าระดับปริญญาเอก สาขาวิชาการศึกษาและการพัฒนาสังคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 เสริมทัพด้วยคณะกรรมการสมาคม รวมจำนวน 30 ท่าน ที่เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจของสมาคมให้ประสบผลสำเร็จ ได้แก่ การส่งเสริม สนับสนุนกิจการ และเผยแพร่ชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย สร้างเครือข่ายศิษย์เก่ามหาวิทยาลัย ทุกรุ่น ในทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัย และของสังคมในทุกมิติ ปี 2565 สมาคมเดินหน้าจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง กิจกรรม CRRU Virtual Run for ราชภัฏ Day 2022 วิ่งสะสมระยะทางในรูปแบบออนไลน์ จัดขึ้นช่วงเดือนมกราคม ถึงกุมภาพันธ์ 2565 CRRU Golf 2022 ครั้งที่ 2 การแข่งขันกอล์ฟการกุศล เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2565 ณ สนามกอล์ฟวอเตอร์ฟอร์ดวัลเล่เชียงราย กิจกรรมรดน้ำดำหัวคณาจารย์ และบูรพาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2565 ณ หอประชุมกาสะลองคำ มอบทุนการศึกษาจำนวน 30,000 บาท ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมสภา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สนับสนุนกิจกรรมนักศึกษา มอบรางวัลให้แก่นักศึกษาที่ได้รับรางวัล Popular Vote การประกวด CRRU Ambassador and Model 2022 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ณ หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย โดยสมัครเป็นสมาชิกสมาคมที่เว็บไซต์ alumni.crru.ac.th ค่าสมัครตลอดชีพ 100 บาทต่อท่าน สมาชิกได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมของสมาคม รวมถึงได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน มุ่งมั่นสร้างสรรค์ เพื่อประโยชน์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และสังคม